ซองนาลานมึงได้น้องแทนก็เลยเห็นแต่คอ มาย่างมาพามาไวไว้ ย่างมาย่างมา มีดอกกระเจียวน้ำเจียวแท็ก ดอกกระเจียวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บเด้อ เอาไว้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  พี่น้องเมื่อนี้ลุยป่าลุยดงลุยโคนพี่น้องเอ้ยสามสี่เอ้ยน้อง มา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  พี่น้องเมื่อนี้พากันบูป่ามาหาเลาะเบิ่งยังพี่น้องเอ้ย บางทีมีบุญปากได้กินเด้เนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง อ้ายพี่น้อง ป่านี้มีดอกกระเจียวด้วยเหรอ
ดอกงาม
อืม ดอกเดียวเน้นๆว่ะซะดึงเอาฮะ
บุเท่าเลยนี่
บ่เถาดอกนานเด้น้องแท่นได้ดอกกระเจียวบาทนี่
ไปมานี่ผูก ของไว้พูดเลย
ปลาย่างพันนี่
ตามล่างรถไฟ
ไม่ถือ
ผูก
ทิมโดนแล้วลูก
ทิมเลือด
ถือดอกกระเจียวนั่นแหละโอ้ได้ดอกกระเจียว
ย่างตามรถไฟเท่ขนาด
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวด้วย ห้าห้าที่ห้าห้องอ่ะ
โอเคโอเค
กบดุด
หัวเกือบเหี้ยอีกเลยพี่น้องรถไฟ
แหวไปอยู่ใกล้
โอ้ยเออเออ
รถไฟหน่อยมา ไปเลยพี่น้องรถไฟน้อย <laughs> อาเฮ็ดปวกสิออกพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยฮะว่า ซาสิ อีหยังตอดมัน ฮะ โซฟีโซฟีมาแม่มาแม่
ไม่ต่ออันนั้น
หานดาดมันบุจัก หามมามามา มานะแม่พาพาขยืนยังบัดนี้
ใครทอดกันดูเห็น ใครทอดนั้น
สั้นกับหมดแดงกัดมันมาไว้
แม่ใครทอด
นางเจ้าเลย
มามามา เมื่อไรผู้พี่น้องอาก็ไปตาเฮ็ดสิออกเด้อพี่น้องเฮาบ่เห็นเฮ็ดก็ได้ เห็นแต่ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวดอกเดียว ตั้งตอดปอดอยู่น้องแท่นปิดเอา พี่น้อง สามไอ้น้องสามนาลานพักกันยางน้ำกด พองแทนนำหนาไปเลย เฮ็ดปวกกับปวกขยุขยายกินแน่เนาะจากหมู่ แต่ตอนให้อยู่นอกสลายนะได้กินได้พี่น้องเฮ็ดปวกนะ ไว้ๆเนี่ยเด้อย่างไว้ๆเนี่ยเด้อ ของแทนผู้พี่น้องเศร้าขย่มขย่ม เดี๋ยวเมื่อเนี่ยก็ อายเพิ่นจะไปส่งเลยหรือวันนี้ได้พอดีเมื่อก็พอดีเขา เท่าแก่เขาก็มาพี่น้องเขาก็สิได้ไปเบิ่ง เนาะ ไปเบิ่ง เอาซองมาร้านเลยจ้ะ ได้ลายเติบเลยได้พี่น้อง โซฟีมึงหอบติโซฟีมันท้องมันมานท้องมักใหญ่ พูนมัน มันหอบ ได้ลายเติบเลยได้พี่น้องเอ้ย
ทางทางนั้นมีแต่ทางใหญ่
พังพังแล้วนะ
คือผมไปทางนั้น โคกไว้ทางนั้น มาเด้
ย่างลัดนี่มานี่เออพากันย่างลัดนะมามาไว้ เฮ็ดพอ
เรือตกเด้อ
เฮ็ดพอกับบ่มี อยากกินเฮ็ดพอก็เด้
ปลูกลูกงัวทางดัง มันเอ็นมาตำเด้อมาเด้อ
อีหยังเคยเด่นนี่
งัว แม่งทางดังใส่อยู่
ซองนาลานาซะโกมุง
เล่นมาปุ๊บประทันเลย
อือ
ไปก็ซอยบ่ได้เลย
อือหือพี่น้อง มันบ่ตึงกับบ่แย่เฮ้ย ผสมกันเมื่อไรเลือกยาก เขาคืออัดประตูไว้เฮ้ย ค่ะ
เขายังงัวเขา
เขาบ่ให้เขาออกไปจากให้เขาเขาไปจาก
นี่แหละก็ที่มา
เอาแท็กคือ อ้ายพี่น้องดอกแค ว้าวดอกแค อืมได้ค่ะได้มันสิเป็นยังมันคมนะ ผู้แลแต่ผู้มาก มันอยาก
อืม
คม
อยากกินแท้
ดอกแค
กินแท้กินเลยเอาเลย
พี่น้องมาป่ากะ
ให้หิว
มีของป่า มาใช้
ให้หูก็ได้
แม่นกบบ่แม่นบ่แม่นกบมาคือกกตัวฮาบูมาเด้ในป่าน่ะ อ้าพี่น้องดอกแคแต่หนูไม่กินค่ะ
แม่ให้หูก็ได้นะแม่
เห็นแต่ผู้เฒ่ามากิน อ้ายน้องแท้ใส่หูผุน ว้าย โอ้
ลาหู
ยโพดโพพี่น้องสีเมื่อยังยังมาไกลๆหนึ่ง
ชิมมาแล้ว โอ้ยใกล้ๆ
นี่ของเดือไข่ตัวนี้แห้งหลายตัวนี้แห้งอ้า
ไข่ป่าย
โอ้มันเหี่ยวเบิดจะตกลงหรือบ่น่ะ
โอ้ ย เอาแบบโอ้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 
ฮะเลยเหมือน
อาเป้ง
อู้ไข่ปลายมันเนาะ
เป้ง อา ฮะ เป้งพี่น้อง
มาเมื่อถือไม่
ป้าพี่น้องเฮ็ดโอดโชดอยู่แต่ว่ามันอยู่ มันอยู่อันตะพังหั้นนะพี่น้องเลยพ่อแทนเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่แย่เลยแหละ
ยังเห็ดลง
ป่าหลายๆเอาแท็ก เนาะ
เอาหม้อมาใส่ไหลนะมา
ตุ้ม
ไข่บ่เฮ้ยคานค่อยๆค่อยๆอ้ายมีแต่ไข่ใหญ่ๆนะเฮ้ยค่อยๆนะเจ้าก็ได้ แม่น้องแท้เลยบ่
ใส่ปลายมั้ง
โอ้ย
หาได้ห้างห้างใหญ่ๆได้
ปูลงมาใส่มาเป็นเวนเลย
ค่อยๆนะเฮ้ย
บ่มีทางไง
ห่างๆโอ้ ห่างๆ
อื้อ มันง่ายบ่วะ มันคือบ่ตื่น มันคือบ่ตรงบ่บ่อนตรงก็ตรงไข่มดแดง
ชิตีมัน ไป
ตัวนี้ตื่นตัวนี้ตื่นแล้วค่ะถ้าตื่นตัวนี้
ไป เดี๋ยวว่าข่อยข่อยชิตีมัน
ผ้าก็ห้องฮือๆอยู่พี่น้องเอ้ยสิมาอีกแล้วพ้นน่ะ
ดู ชิตีมัน
เขาว่าเขาเสียงเขาระเบิดหิน
มันโพด บ่แล้วเสียงผ้าห้อง
อืม
เสียงผ้าห้อง นกอันนี้มันสิห่วงลูกมันบ่
จ้ะ เงินคนนอกเนี่ย
คันผู้ใดได้ม้อนมันน่ะสบายตลอดไปเลย
นี่คือว่าหมอนะ
ม้อนมันน่ะ นกอันนี้แต่ว่าเฮ้ย
ลูกอีแบบนึงใช่ป่ะ แบบนี้แหละเอาไปแบบนี้
นกตะแวดนี่แหละ คันเขาว่าคันเห็นมันนอนเว้นแล้วเห็นม้อนมันนะม้อนมันนะซ้ำปูมือเดี๋ยวเขาว่า ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเขาว่าเดี๋ยวพี่น้องเขาก็ได้นกอันนี้แหละ
ได้มันเป็นอะไร
สบาย สบายคือมานอนมานอนตีอ่ามานอนตีมานอนสี่ขาคือตั้งฟ้าพอ
นอนสบายมันก็สบายแล้ว ห้ามไปเขาก็ยังนอนสบายครับเดี๋ยว
เขาว่าได้ คือมือในพองแท่นก็สบายว่าซะ
เงินก็บ่ได้อึด
เงินกับโบอึด
จนบ่มีฮอดสิซะ
จนบ่มีสิใส่
เพราะมันบ่อึด
ความมันบ่อึด <laughs> ฟังเอาคักๆเด้อพี่น้องบ่อึดแต่บ่มีสิใส่พี่น้องเอ้ย หาจะกินก็ไม่มีว่ะซะ พอย่างไว้ไว้เด้อซองนาลานนั่นเด้อ
นี่เขาก็อยากบ่ระบาดไปเลย สองห้างนี่ให้ครับ แห้งใหญ่เพิ่งบอกให้ ยืนต่อเด้ฮะ
พี่น้องต้องทำใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนแย่เขาเป็นคนแย่ก็ต้องทำใจแน่พี่น้อง
สองห้างนี่สามห้างนี่ นับคือก็
โอ้ อ้า พี่น้องเคาะก็เคาะใส่เมียคักทั้งเป้งทั้งยัง อ้า
อืออันตราย
ว สุดยอดไม่เปียกเลย
มันยังเปียกอยู่ มันยังเปียก
อืม อันเดียวอีพ่อย่าง
ยัง
นี่เขาป่ามันนี่รอดนี่รอดลวดนี่ก็ สิอุ้มสิอ่องนี่ ว้าพี่น้องพ่อแค่น่ะเลือก
โอ้
แง่
ย
อันนี้นะแม่เป้งมันพี่น้อง เป้งมันล้วนๆผู้พี่น้อง ไข่บไดร้ายปันไดมือนี้ พองแทนเลือกห้างแง่นะมือนี้นะ อืม อันนี้ก็เสียเอาให้น้องไปกินพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเอาไปก้อยกินแรง
แย่มาลายกินบ่เบิด
บ่าวยังลาพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ลืมข่าวส้มสองน้องแทนเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์สองน้องแทนเด้อจ้าปะลุงขอขอบคุณลวงหน้า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมสองน้องแทนเด้อ